สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับลาวพัฒนาเฮ็ดเฮา แขนคักพี่น้อง นะครับเฮ็ดจังไดพี่น้อง นะครับ คุยกันกับอาจารย์พรชัยอยู่พี่น้องโอ้แขนคักแขนเนี่ยพี่น้องหากับเก่าบ่ไปจักเทื่อเนาะว่าซั่น มันบ่ไปได้เฮ็ดจังไดมันบ่ไปเนาะมากลมๆมันไปได้เบิดซุอย่างซุแนวเนาะ มันบ่รู้เนาะว่าอีหยังสิ อันนั้นมันก็เฮาก็แค่แค่สูตรแค่คำนวณอาจารย์เอ้ยหั่นดอกเฮาก็ว่าเฮาสูตรเฮาก็ว่ามันคักเติบอยู่เขาก็คักกว่าเฮาอีกเฮาก็ต้องยอมรับเขาก็เลยวาจั่งซั่น มื้อนี้พ่อใจดีสิพา ไปตามชุดฟันธงพี่น้อง กับอาจารย์พรชัย ไผสิเข้าไผสิหลุดพี่น้องนะครับ มาเบิ่งพี่น้อง อาจารย์พรชัย นะครับ สิเข้า หรือสิหลุดพี่น้อง มาเบิ่งกันนะครับเนาะ ลาวพัฒนาพี่น้องเดี๋ยวใส่วันที่ก่อนจักหน่อยหนึ่งเนาะ ลาวพัฒนาพ่อใจดีฟันธงแล้วพี่น้องนะครับฟันธงไปแล้วกะ อาจารย์พรชัยก็เลยบอกว่า อ่ารัฐบาลไทยลงให้เลยเด้อ ว่าซั่นอ่ะลงก็สิลงให้ตัว เพิ่นให้มาแล้วก็สิลงให้เพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นตั้งจิตตั้งใจนะครับ ตั้งจิตตั้งใจ เอามาให้พี่ให้น้องแล้วอ่ะ ชุดรัฐบาลไทยของ นะครับของอาจารย์พรชัยเด้อ กับพ่อใจดีกับเจอ้อย สิลงให้เบิดนั่นล่ะพี่น้องค่อยๆไล่ลงนะค่อยๆไล่ลงนะครับ รัฐบาลไทยเจ็ดสำนักด้วยล่ะพี่น้องนะครับ เสียวเวลานี่ละ ไปเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้พิจารณากัน นะครับ กับอาจารย์พรชัย โอ้ย พี่น้องเลย จักสิเป็นแนวใดลาวพัฒนาขอให้เก้ากับหานี้เบิ่งดูสิเข้าหรือบ่เข้าพี่น้อง นะครับสิเป็นตัวอื่นก็บ่เสียใจนะครับ ลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนาเก้ากับหาบ่หนี จังได้ก็แตกบ่แตกบนก็แตกล่างบ่กล้ามาเก้ากับหาคือเก่าดอกถ้ามามันก็มาคู่กับเก้าหาหาเก้าตัวอื่นมันก็สิเป็นของเฮาพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดี ตั้งจิตตั้งใจ เอาแนวทางโตเด็ดเด็ด ใส่กับอาจารย์พรชัยนะครับ คนละโต พี่น้อง ฟันให้พี่น้องให้มันแตกสามตัวให้มันเบิ่งคักๆเบิ่งในหน้ามือแรงเออมืออื่นเนี่ย คือสิคักพี่น้อง นะครับ ชุดฟันธงสามตัว ชุดฟันธง นะครับชุดฟันธงสามตัวเด้อ สามตัว เม็ดเดียวพี่น้อง เอาเม็ดเดียวแข็งๆเลย นะครับ คือโพดแท้ลาวพัฒนาเฮ็ดข่อย คัก เอา หากับเก้าบนนี้พอใจดี วิ่ง เจ็ดกับแปดฟันให้คือเก่าพี่น้อง นะครับลูดเลย พี่น้อง มันสิได้หูจักกันไปเข้าบ่เข้าลุดบ่ลุดลูดเลย ลูดหยังวะที่พี่น้องลูดแปดนี่ละลูดอ่ะ มา ลูดแปดนี่ละลูดอ่ะ พี่น้องลูดแปดเลย นะครับ ชุด สามตัว ชุดสามตัวมา บ่แตกให้มันหูไปดู ชุดสามตัว นะครับ เราทำสูตรขึ้นมา ต้องมั่นใจ เข้าหรือหลุดว่ากันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง นะครับแต่มั่นใจแน่นอน จับชุดออกมาแล้ว นะครับต้องมั่นใจพี่น้อง นะครับ นะครับ ผู้ลางคนก็ว่าเป็นหยังบ่ฟันให้แน่ฟันให้แล้วพี่น้องบัดนี้สิบ่ตัดเลนให้ได้พี่น้องได้พี่น้องตัดเลนเอานะครับเพราะว่าหยังว่าติ ฟันให้แน่ตัวใดตัวใดพี่น้อง คำว่าฟันกับฟันให้แล้วเนาะ ก็บ่รู้ว่าจังไดเอ้าตัดเลนเอาก็แล้วกันพอใจดีจัดให้ แคนแคนเน้นเน้น พี่น้อง เอากันง่ายๆโลดเนาะเดี๋ยวพอใจดี สิฟันให้ เน้นเน้นเลยพี่น้อง ให้พี่น้องตัดสินใจเลย นะครับ แนวทางนะมัน หนามาหนาลงทุนพี่น้องนะครับบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าบ่หนาลงทุนเด้ นะครับน่าลงทุนน่าติดตาม นะครับชุดนี้นะครับ พี่น้องเห็นชอบหรือบ่เห็นชอบเห็นด้วยหรือบ่เห็นด้วยนะครับมันก็อยู่กับพี่กับน้องเด้อแต่ว่าพ่อใจดีนี่มักละละชอบละละชุดนี้จังเอามาฟันให้พี่ให้น้อง นะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเด้อ ไม่ต้องดราม่ากันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้องนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อ แนวทางหลุดงวดเดียวพี่น้องเอ้ยลังออกจากกลุ่มบ่ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาบ่เป็นหยังเพิ่นอยากออกเนาะความพอใจของเพิ่นเนาะนะครับบ่เป็นหยังก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เขามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับพอใจดีก็มีความสุขแล้วมันอยู่นำกันชั่วครั้งชั่วคราว ก็ดีใจพี่น้องขอให้ได้เข้ามาเบิ่งเนาะ นะครับ พี่น้องมีแต่ผู้ ต่อสู้ เลือดนักสู้ที่อยู่น้ำพอใจดีมีแต่เลือดนักสู้ตัวจริง พี่น้องมาเบิง มาเบิงพี่น้อง ชุดสามตัวก่อนสิไปนะพี่น้อง พี่น้องครับเดี๋ยวนี้พ่อใจดีเนาะ เน้นย้ำ ทุกสำนักพี่น้องเน้นย้ำ นะครับบ่ต้องกลัว ค่าน้ำชากาแฟ นะครับบ่ต้องกลัวเด้อพ่อใจดีบอกให้เน้นย้ำเอาความแม่นยำมั่นคงเชื่อถือได้ เน้นที่สุดเอามาลงให้ อ่า สมาชิกพ่อใจดี พ่อใจดี จัดเงินโบนัสทุกเดือนให้เอาเฉพาะคนที่ ให้เฉพาะคนที่ แนวทางแตกมากที่สุดภายในเดือนเดียวสิเขาจะงวดกระซัง นะครับ ผู้นั้นจะได้รับเงิน พิเศษนะครับค่านำชากาแฟมีให้ทุก ทุกงวดที่ลงให้อยู่แล้วนะครับเนาะพอใจดีให้ทุกงวดที่ลงให้อยู่แล้วแต่ว่าโบนัสพิเศษ เป็นค่า อ่า เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังไปทำบุญไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เพิ่นเนาะไปกินไปทานก็แล้วแต่เพิ่นบุญงานมันหลายพี่น้องนะครับเนาะเอาพี่น้องมาเบิ่ง ชุดสามตัวนะครับของพ่อใจดีเด้อ นะครับ สอง แปด หกพี่น้อง สองแปดหกได้อพี่น้องเด้อ นะสองแปดหก พี่น้องมากกะตัดเอาเองเด้อพ่อใจดีบ่ตัดให้เพราะว่าเพิ่นสิว่าคือบ่ฟันให้แน่ตัวเดียวเอาฟันตัวเดียวกับตัวนี้แหละพี่น้องน้องนั่นกับพี่น้องไปกลับเอาเอง นะครับแปดหกเน้นเน้นแคนแคน นะครับแปดหกเน้นเน้นแขนแขนคือมกหวก พี่น้อง จัดให้พี่ให้น้องเรียบร้อยแล้วเด้อ เอาไปพิจารณาเอาพี่น้องนะครับพิจารณาเอาเด้อ นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านแนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องนะครับ พ่อใจดีก็ว่ามันได้สูตรนี้มาก็เอามาลงให้พี่ให้น้องนะครับเนาะให้พี่ให้น้องพิจารณาเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องบ่ว่ากันนะครับ นี่พี่น้อง พี่น้องมักบ่มักกะจัดเด้อ นี่คือแนวทางพ่อใจดี พี่น้องครับวันที่ยี่สิบตุลาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อใจดีเด้อ ชุดฟันธงสามตัวเม็ดเดียวพี่น้องนะครับลูดแปด พี่น้องบ่ต้องห่วงหยังพี่น้องไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น นะครับ บ่ต้องห่วงหยังทั้งสิ้นแปดอย่างเดียว ชุดสามตัวสองแปดหกพี่น้องชุดสองตัวแปดหกพี่น้อง พี่น้องอยากตัดเลนก็ตัดเอาเด้อ อยากตัดเลนก็ตัดพี่น้องนะครับพอจะดีบ่ได้ตัดให้ผู้ลางคนก็ว่าคือบ่ฟันในในเม็ดเดียวเม็ดเดียว ในเมื่อผมฟันไปแล้วเพิ่นก็ว่าเป็นหยังคือมีตัวนั่นตัวนี้มาอีกก็เลยว่าตัดปัญหาไป แปดหกตัวเดียวเน้นเน้นแขนแขนคือหมกหัวพี่น้องอ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเด้อพี่น้องนะชุดฟันธงมีสิทธิ์แตกสามตัวแน่นอนนะครับ เอาพี่น้องครับผู้ใดแคปหน้าจอพ่อใจดีกดไลค์กดแชร์ขอให้หั่งขอให้มีขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สม ความมุ่งมั่นปรารถนาคิดสิ่งใดให้ ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ